เรื่องราวของขวดพลาสติก 3 ใบที่ว่างเปล่าและถูกทอดทิ้ง จะมีชะตากรรมเป็นเช่นไร ตอนนี้เราจะกล่าวถึงขวดใบที่ 2 การเดินทางของมันล่องลอยไปตามกระแสน้ำไหล จากลำธารสู่แม่น้ำ จากแม่น้ำไปจนถึงมหาสมุทร พวกมันถูกดูดเข้าสู่วังน้ำวนที่ใหญ่โตที่มีขยะสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ที่นี้ถูกเรียกว่าดินแดนขยะขนาดมหึมาของแปซิฟิก กระแสน้ำจะดักจับเอาเศษซากพลาสติกเป็นล้านๆชิ้นไว้ บางทีก็อาจจะมีสัตว์บางชนิดพลัดหลงเข้าไปติดในกองขยะ หรือสัตว์ที่หลงคิดว่าพลาสติกสีสดใสเป็นอาหารที่น่าอร่อย พลาสติกส่วนใหญ่ไม่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติ มันจะแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงไปอีก พลาสติกเหล่านี้ถูกเรียกว่าไมโครพลาสติก มันจะวนเวียนอยู่ในมหาสมุทรตลอดไปนานเท่านาน